สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันนะคะ มาดูช่าง ซ่อมประตูรั้วบ้านแม่
อย่าวิ่งการว่า นี่จะบาดเจ็บแบบนี้จะไปจับ
ว่าคุยเลยมันว่าเจ็บขนาดหรือมันเจ็บ
ยังไง
ถ้าเป็นไรจ้ะ
มีเจ็บตัวบัดข้างๆ
ที่ได้คือบอกกินมาได้ชมกราดมุ้ยดิ
ปูนไม่ติด แต่สีหุ่นบูนใส่เนี่ย
มันติดอยู่นะ
ติดเหล็ก
แต่อย่าชนอีก
ถ้าไม่มีเหล็กล้มแล้ว
นี่ก็ได้ใจอยู่นี่
นี่ก็ได้ใจฉันสกัดตรง
ถ้าส่วนลมตึงไปเนาะ <laughs> ไม่อยากจะคิด
ทับตะเมาเลยตะเมาเดินนู่น มาเจอผมมาเดี๋ยวหางผมมีติดรถ
เกือบโดนชนเลยไป
อืม
หัวแตกอีกเลย
หัวแตก <laughs> ไม่ได้ทำหรอกประตู
ว่าไอ้ที่
เมื่อวานก็แขนกับหัก
ใหญ่ตะวันเลย
แม่ไปหาอยู่จ้ะ
ตอนมาแต่คุยบ้านตุ้ยตุ้ย ไปเยอะแบบนี้
ก็จากคลิปที่แล้วที่เราลงไปเนาะตอนที่พี่นกชนนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ช่างมาซ่อมนะคะ แล้วก็วิเคราะห์เนาะว่าจะต้องทำยังไงยังไงนะคะ ก็ พ่อเอาเชือกมามัดเอาไว้นะคะ กับเสาบ้านเจโบเนาะ ตั้งแต่วันที่ชนนะคะ ก็ฝั่งนี้มันร้าวนะคะ ฝั่งนี้ก็ร้าวแล้วเนื่องจากแรง ดันฝั่งเนี้ยมันเยอะแล้วเป็นซุ้มประตูต่อกันแบบนี้นะคะ ทุกคน ค่อนข้างเอียงนะ อันนี้ช่างก็ดึงเข้าให้มันเข้ารูปแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ยังเหลือ โซนที่มันหักนะคะ มันแตกเนาะ ก็เดี๋ยวจะให้ เจบูไปซื้อปูนแล้วก็ซื้อหินซื้อทรายมานะคะ ก็มาดูช่างกันนะคะ ว่าช่างจะทำยังไงต่อนะ วันนี้ก็บรรยากาศดีมาก ลมนะคะ ค่อนข้างลมไม่มีแดดออกเลยนะคะ
เราบิดเลยเนี่ย
ก็ค่อนข้างหนาวนิดๆนะคะ ไม่ถือว่าหนาวมาก
ดูไป
บรรยากาศดีเลยแหละ ช่างบอกว่าถ้าไม่มีเหล็กนี้ไปแล้วนะคะกรึบ <laughs> ดีนะมันมีเหล็ก มันมีเหล็กข้างใน ที่แรกคิดว่าเหล็กขาดนะทุกคนคิดว่าเหล็กขาด
เอียงกันกลาง
แต่เหล็กไม่ได้ขาดนะคะ
ก็บิดกลับได้สวย
โอ้โอ้ ตัวหน้า <laughs> เราเตรียมตัวนะ
ตอนมึง ซื้อไปดิ
มัน
คือก้อนเนี้ยเลย หน้าตัวต่อเวีย บาเวีย บา
<laughs>
คือตัวต่อเวียหมูมันตึกแล้ว หน้าตองเวีย หน้าท้องเวีย
ต้องให้ช่างไปหาอุปกรณ์เองนะคะเนื่องจากแม่ไม่รู้เนาะเพราะว่าช่างนกจะเป็นคนเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะคะ ตีมันสิ
ดอกแจ็คเองเป็นๆอ่ะพอดอกเป็นๆเยอะ
ตีมันเลยสิ ดูลุงน้อยทำอะไร ลุงน้อยซ่อมประตูบ้านให้ย่า เคยดูด้วย โอ้ลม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 
ออกไกลๆเลยเนี่ย
จ๊ะ
ออกไปไกลๆ
ถอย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  กลัว ทำว่าให้ออกไปไกลๆนะคะ ก็เป็นลุงน้อยกับลุงยุทธนะคะมาทำ ไม่กินเหรอ กอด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  ไปค่ะทุกคน สีขาวมุกขาวเรียบๆนะคะ เงามาก เงาตาเต็ม <laughs> ผมหยอง ผมหยอง
แม่ขนมนี้คือหาง่ายมากเลย ที่โลตัส แถว
ไปเอายามาให้น้องมันแต่ความ
แม่ไปด้วย
พี่ไม่ได้เป็นไรพี่จะกินยาทำไม ช่วงนี้ช่างนกก็หยุดทำรถไปก่อนนะคะเนื่องจาก รับจ็อบขนฟางนะคะอัดเองขนเอง เทพกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> รับจ็อบขนฟางไปก่อนนะคะช่วงนี้ก็ เพราะว่ารถค่อนข้างทำคนเดียวมันก็ค่อนข้างลำบากเนาะด้วยความที่ว่าช่างแขนหักด้วยนะคะก็ต้องรอคนมาช่วยเนาะจับไอ้นู่นจับไอ้นี่นะเพราะว่าหมอก็บอกว่าไม่ให้ยกของหนักนะคะ ก็เลยหยุด ทำก่อนนะคะ ไปรับจอบขนฟางก่อนเนาะก็โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะก็อาจจะมี วันละคลิปเนาะยาวยนกันไปเนื่องจากเราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ